ไปส่งลูกป่ะสัญญาณอะไรตอนประมาณแปดโมง
ค่ะ
เฮ้ยมันจริงเหรอมันมีมันมีคนป่วยในนั้นเหรอ เฮ้ยมันมีคนเจ็บในนั้นเหรอเฮ้ยมันมีคนจะตายอยู่ในนั้นเหรอ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ใช่ใช่ไหม พิสูจน์ทุกเรื่องราวความจริง ใช่ใช่ป้ะ
ถูกต้องครับวันนี้นะครับรายการใช่ใช่ป่ะของเรานะครับมาพบกับทุกท่านนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะครับมาเปิดประสบการณ์ที่ เฮ้ยใช่ป่ะเฮ้ยจริงป่ะคุณเคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยใช่หรือไม่ใช่ คุณลิซ่า
ค่ะ
ผมถามคำถามหนึ่ง คุณเคยขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยแล้วคุณเคยเจอไหมครับได้ยินสัญญาณไซเรน
เคยได้ยินค่ะก็คือว่าปกติเวลาเราขับรถตามท้องถนนนะคะก็จะมีเสียงสัญญาณไซเรนอย่างนี้
ครับผม ถูกต้อง
แล้วเราก็มักจะคิดว่าเฮ้ยมันมีเหตุมันมีคนอยู่นั้นจริงปะวะ
อ่า
มันแล้วเราจะต้อง โยกซ้ายโยกขวาหรือไปทางไหนทำไมบางคนก็ไปขวาไปซ้ายมันมีความรู้สึกมันร้อนรนอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์ที่เรียวที่เราจะต้องแบบรีบหลบ
ครับ อ่า อ่า
นะคะ
อันนี้คือมุมมองของของคุณลิซ่าเนาะแต่จริงๆเนี่ยบางมุมมองนะครับของของคนที่ผมรู้จักอ่ะเขาตั้งคำถามว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันจริงเหรอวะ
มีเหมือนกันค่ะ
ไปส่งลูกป่ะสัญญาณอะไรตอนประมาณแปดโมง
ค่ะ
เฮ้ยมันจริงเหรอมันมีมันมีคนป่วยในนั้นเหรอเฮ้ยมันมีคนเจ็บในนั้นเหรอเฮ้ยมันมีคนจะตายอยู่ในนั้นเหรอ
ค่ะ
นี่คือคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ถามกลับกันนะครับว่าถ้าวันนี้ คุณจะต้องได้ยินสัญญาณแบบนั้นน่ะทุกชั่วโมง ทุกนาที ทุกวินาที และวันวันนั้นเนี่ยคุณคือคนที่อยู่บนรถคันนั้นแล้วคุณเนี่ยกำลังจะนำพา สิ่งมีชีวิตที่กำลังใกล้หมดลมหายใจหรือกำลังรอความช่วยเหลือเนี่ยเพื่อไปสู่สถานที่สถานที่หนึ่งและคุณจะต้องเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ความรู้สึกของเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไรวันนี้ผมจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ท่านเป็นผู้ซึ่งมีความเสียสละและทำหน้าที่นี้มาอย่างยาวนานขอต้อนรับพี่ยอดนะครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับผมขอเชิญครับ สวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ผมอัญวุฒิโพอภัยหรือในร่วมกตัญญูหรือวงการกู้ภัยเนี่ยเขาเรียกนครสี่ห้าตามรหัสเรียกขานนะครับ
ครับผม
ผมอยู่ร่วมกตัญญูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
สองห้าสามสอง
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เป็นอาสาสมัคร
ครับผม
นะครับ เป็นอาสาสมัครเข้ามาแล้วผมมีความรู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ผมทำแล้วผมมีความสุขอิ่มใจกับมันจริงๆผมผมออกจากงานประจำ
ครับพี่ยอด
จากอาสาสมัครเข้ามาสมัครเป็นพนักงานประจำของร่วมกตัญญู
ครับพี่ยอด
นะครับตั้งแต่ เป็นอาสาสองห้าสามสองจนถึงปัจจุบันนี้ปีนี้ก็รวมแล้วร่วมสามสิบกว่าปีครับ
พี่ยอดใช้เวลานะครับเกือบสามสิบกว่าปีนะครับจริงๆผมจะบอกว่าอาชีพเนี้ยอาชีพคือของความเสียสละพี่ยอด
ก็ผมอยากให้ทุกคน เปิดใจอย่างนี้นะครับว่าจริงๆถ้ามันมีรายละเอียดลึกมาก
ครับ
เสียงไซเรนที่หลายคนได้ยินแล้วรู้สึกรำคาญตัวผมเองผมก็รำคาญเคยมีประสบการณ์กับไซเรนด้วยนะครับกับไซเรนเนี่ยผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือร่วมกตัญญูนะครับ
ครับผม
มีงานได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตกจากที่สูง
ครับ
นะครับแถว ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว
โอเค
ผมหลังจากที่พระนครออกออกวิทยุไปเนี่ยก็มีหลายคนที่ได้ยินอยู่ใกล้ก็เดินทางไปเพราะว่าเป็นเขตเราจะแบ่งกันทำงานกับอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งนะครับเราก็
ครับ ครับ
เดินทางไปที่เกิดเหตุ ตอนนั้นยังไม่มีข้อมูลว่าคนที่ตกลงมานั้นอาการเป็นยังไงได้รับแจ้งว่ามีคนตกมาจากอาคาร
ครับพี่ยอด ครับ
ทุกคนก็ใช้ความเร็วเปิดสัญญาณไซเรนไปเนี่ย
ครับพี่ยอด
มีคันหนึ่งอยู่ใกล้แถวลาดพร้าวเขาก็ไปถึงก่อน
ครับ
แล้วเขาก็แจ้งว่า เบื้องต้นถึงที่เกิดเหตุแล้ว
ครับ
ผู้บาดเจ็บยืนยันว่าเสียชีวิต
โอ
พอเขาเสียชีวิตปั๊บผมกำลังไปสนับสนุนเนี่ยมีหลายคันกำลังไปก็มีคนถึงแล้วยืนยันว่าเสียชีวิตหลายคันก็ปิดสัญญาณไฟ
้ ครับพี่ยอด
ดวงผมเองผมก็ปิดสัญญาณไฟแต่ผมเออปิดเสียง
อ่าอ่า เพราะมันเหมือนปลายทาง
แต่ผมยังเปิดไฟอยู่ผมปิดเสียงแต่ผมเปิดไฟอยู่แต่ผมว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าพอเราปิดเสียงปั๊บแค่นั้นเองผมปิดเสียงได้แป๊บเดียวเองผมกำลังจะเลี้ยวซ้ายถนนเลียบ
ครับ
เลียบด่วนรามอินทราก็มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งออกมาจากซอยตัดหน้าไป
อ่า
ผมชนเขากลางลำเลยตุ้ม
ครับพี่ยอด
หน้ารถผมนี่ยับรถเขางอเป็นกุ้งเลยผม
เออ ครับพี่
ติดกับพวงมาลัยครับคนไข้คนนั้นก็
โอ้โห
คนคู่กรณีก็ถูกชนรถงอเลย
ครับครับพี่ยอด
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราเปิดสัญญาณอยู่เขาก็คงจะ
อ่า
รู้
เขาคงจะรู้ว่าเรากำลังรีบไปนี่ก็คือหนึ่งหนึ่งประสบการณ์ที่จริงมันมีมากมายนะครับเพราะว่าที่เรารีบเดินทางกันไปเนี่ยคือหนึ่ง
อ่า ครับพี่ยอด
หัวใจสำคัญเลยในจุดเกิดเหตุเนี่ยถ้าเราได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บยิ่งแจ้งข้อมูลผู้แจ้งแจ้งว่าผู้บาดเจ็บหมดสติ
ครับพี่
อันเนี้ยเราทุกคนจะต้องรีบไปเลยเพราะว่า หัวใจหลักของผู้บาดเจ็บเนี่ยคือร่างกายมนุษย์เราเนี่ยถ้าเผื่อผู้บาดเจ็บอาการสาหัสหยุดหายใจเนี่ย
ครับ
เขาขาด
ออกซิเจนใช่ไหมครับ
เลือดกับออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ไม่เกินสี่นาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นสี่นาทีทองเนี่ยคือคือที่คนต้องรีบไปพอไปแล้วไปถึงคันใดคันหนึ่งไปถึงก่อนพอถึงปั๊บประเมินอาการให้ว่า
ครับผม
ว่าผู้บาดเจ็บเบาหรือหนักอะไรเงี้ยทุกคันที่กำลังเดินทางมาสนับสนุนเขาจะลดความเร็วหรือปิดสัญญาณไฟอะไรตามลำดับบางทีขับกันไปแล้วบางคนบอกว่าที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บรายเดียว
การปฐมพยาบาลเบื้องต้น อืม
อขอรถอีกคันสนับสนุนอีกใครเขาก็ตอบรับไปว่าคันนี้อยู่ใกล้กว่าเดี๋ยวไปสนับสนุน
อืม ครับผม
อีกสองสามคันที่เขาเดินทางมาบางทีก็เขาก็โอเคเส้นทางไกลแล้วเขาก็ปิดแล้วกัน
ครับผม
พอปิดปั๊บคนตามหลังมาก็มันเปิดเล่นนี่นะ
อ่า
บางคนก็ชอบคิดอย่างนั้นนะครับผมอยากให้ให้มองว่าพวกเราเนี่ยเพราะการเปิดสัญญาณไฟเนี่ยถ้าเปิดปั๊บมันจะเป็นจุดเด่น
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
ตำรวจในพื้นที่เนี่ยรู้ดีเพราะเขาได้รับแจ้งเขาจะรู้เลยว่าถ้าถ้าไม่มีเหตุแล้วมาเปิดเนี่ยเขาจะรู้เพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนผู้ใช้ทางเนี่ย
อ่า
ร่วมให้ทางรถฉุกเฉินนะครับ
ครับผม
รถฉุกเฉินรถกู้ภัยอะไรต่างๆถ้าทุกท่านร่วมร่วมให้ทางรถฉุกเฉินท่านจะเป็นผู้ร่วมให้ชีวิตด้วยครับ
นี่แหละครับสิ่งที่พี่ยอดได้พูดมานะครับจริงๆเนี่ยจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมันแขวนไว้ในความว่าสี่นาทีนะพี่ยอด
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นตัวเองนะครับหรือไม่ได้เป็นญาติพี่น้องหรือมันไม่ได้เกิดกับคนที่เรารักกับพี่ยอด
ครับ เราได้ยินข่าวหรือเห็นข่าวมันเป็นแค่ข่าวแต่ถ้าหนึ่งในผู้ประสบภัยนั้น
เนาะ
เป็นญาติคนรู้จักกับเรามันจะอีกอารมณ์หนึ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่เกิดเหตุเดินทางไปจะบอกว่ามึงจะรีบไปตายอะไรกันแต่จุดเกิดเหตุนะครับคนที่อยู่ที่เกิดเหตุยิ่งเป็นญาติจะทำไมมาช้าจังเลยทำไมมาช้าจังเลยนะครับเขาโทรไปเมื่อแป๊บเดียวเองอ่ะเพราะ
อืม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  ใช่ ใช่ใช่ครับ
response time ของรถพยาบาลที่ กรมการแพทย์ฉุกเฉินของมาตรฐานโลกเลยอ่ะเขา
ครับพี่ยอด
ให้เดินทางจากจุดรับแจ้งเนี่ยให้ไปที่เกิดเหตุไม่เกินแปดนาทีแปดนาทีนี่ถือว่าช้าแล้วนะครับ
โอ้ แปดนาทีนี่ไม่ชีวิตชีวิตเหลือสี่แล้วพี่ยอดต้องใช้แปดอีก
แปดนาทีนี่เขาเกือบ ใช่ครับแล้วก็ สำคัญที่สุดในที่เกิดเหตุเนี่ยโอกาสรอดของคนจะมากจะน้อยมันอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุใครไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วและมีความรู้
ครับพี่ยอด
ถ้าเจ้าหน้าที่อาสาเข้าไประหว่างที่รอรถพยาบาลคุณหมอมาช่วยเนี่ย เราปล่อยให้เขานอนนิ่งๆเฉยๆกับคนที่หยุดหายใจแล้วแล้วมีคนที่มีความรู้เข้าไปทำ ซี พี อาร์ นวดหัวใจไว้ระหว่างรอรถมาเนี่ยโอกาสรอดมันจะสูงขึ้นเยอะเลย
อ่าครับ เข้าใจเลยครับอันนี้ถึงเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนนะครับตระหนักเนอะว่าการที่เราเจอรถที่ให้สัญญาณแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนเปิดใจกว้างพี่ยอด
อยากให้ทุกคนร่วมให้ทางรถ
ใช่ครับ
ฉุกเฉินทุกคนจะร่วมให้ชีวิตด้วยครับ
ใช่อย่างน้อยให้คิดซะว่าเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะครับล้วนมีค่านะครับแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จักนะครับการที่เรายอมเสียเวลานิดนึงหรือเดินทางช้านิดนึงนะครับเราอาจจะทำให้อีกหนึ่งชีวิตรอดก็ได้
ครับแล้วหนึ่งชีวิตนั้นลองนึกดูนะครับถ้าหนึ่งชีวิตนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นเสาหลักเนี่ยมันจะเหมือนกับเราไม่ได้ช่วยแค่คนนั้นคนเดียวครับเรายังช่วยคนที่อยู่ข้างหลังเขาครอบครัวเขาอีกแต่ถ้าเสาหลักเสานั้นล้มไปนะมันเหมือนโดมิโนชีวิตนะครับถ้าเสาหลักเขาล้มไปแล้วบางทีครอบครัวนั้นเขาอาจจะ
ครับผม ถูกต้อง ครับผม ครับ
พังคลืนลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากกราบวิงวอนให้ทุกคนผู้ใช้ทางนะครับเอาร่วมให้ทางรถกู้ภัยเพื่อร่วมให้ชีวิตกับพวกเราด้วยครับ
ต้อง โหสุดยอดมากเลยนะครับนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับในการแนะนำตัวของพี่ยอดให้ทุกคนที่รู้จักนะครับแต่ในวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยเชิญพี่ยอดมาทั้งทีนะครับเราบอกแล้ววันนี้เป็นช่วงของไซเรนหลอนนะครับเมื่อกี้ไซเรนขอทางไปแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ไซเรนหลอนนี่นี่แอบแอบแอบตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะจริงๆพื้นฐานเป็นคนขี้กลัวมากแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นมากแต่เรารู้สึกว่าการที่เรามาทำรายการเนี้ยครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะให้พี่ๆครับได้มาเจอกับเอ่อผู้ชมแล้วก็ได้เล่าได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็อาจจะได้ฝากเรื่องดีๆสำหรับที่จะมาใช้ในการร่วมกันทำบุญในต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขออนุญาตพี่ยอดเนาะประสบการณ์กว่าสามสิบปีในการทำงานมา
กลัว ค่ะ
ขอสักหนึ่งเรื่องได้ไหมพี่ยอด
ครับ
เอาหนึ่งเรื่องที่แบบว่าเด็ดเด็ดพีคพีค หลอนหลอนสมกับชื่อตอนว่าไซเรนหลอนให้เราได้ฟังหน่อยครับพี่ยอดเชิญเลยครับ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สอนตัวผมเอง
ครับ
และผมเนี่ยเล่าพยายามเล่ามีโอกาสผมจะเล่าให้น้องๆรุ่นหลังฟังอยู่ตลอด
ครับพี่ยอด
วันนั้นวันนั้นย้อนกลับไปประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
วันนั้นผมเข้าเวรในผลัดกลางคืนผมดูแลอยู่สามประมาณ สามสี่ โรงพักนะครับในเขตนครบาลหนึ่ง
ครับ
วันนั้นหลังจากอยู่ผลัดกลางคืนเนี่ยก็ผลัดกลางคืนจะดูแลตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง สองผลัดกลางวันจะดูแลแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ครับ
ผลัดกลางคืนจะมารับต่อสองทุ่มถึงแปดโมงเช้าก็คือสองกะนี้พอมาอยู่รวมกันแล้วมันจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมเนี่ยคืนนั้นสลับมาคือสิบห้าวันเราจะเปลี่ยนผลัดครั้งหนึ่ง
ครับพี่ยอด
คืนนั้นผมกลับมาอยู่ผลัดกลางคืนแล้วตั้งแต่สองทุ่มหลังจากเข้าเวรปั๊บผมมีในเขตผมมีมีศพตลอดเลย
อืมอืมอืม
เก็บศพนี้ยังไม่ทันเสร็จแจ้งอีกแล้วว่ากำลังมีศพทราบทราบแล้วก็ไปจนประมาณคืนนั้นผมเก็บไปประมาณ
อืม อืม
สามถึงสี่ ศพแล้วเพิ่งจะเที่ยงคืนกว่าๆเอง
ครับพี่ยอด
หลังจากเก็บศพที่สามที่สี่เสร็จผมก็เอาศพไปส่งนิติเวชส่งเสร็จผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมก็
หิวข้าวแล้ว
ออกจากนิติเวชส่งศพอยู่ก็ออกมาหาก๋วยเตี๋ยวกินกัน
ครับพี่ยอด
ตีหนึ่งกว่าๆได้แล้วก็ระหว่างนั่งกินก๋วยเตี๋ยววิทยุแจ้งอีกแล้วเขตหนึ่งเขตรับผิดชอบอีกแล้วแจ้งอาสาสมัครในเขต นครบาลหนึ่งได้รับแจ้งว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตลอยน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนั้นนะบุกบอกอยู่แถวท่าน้ำจักรวรรดิข้อมูลบอกว่าผู้เห็นเนี่ยศพยังอยู่กลางแม่น้ำและยังไหลไปเรื่อยๆ
พี่ยอดการที่ที่ตกลงไปแล้วศพยังอยู่กลางแม่น้ำแบบนี้ครับแปลว่าเพิ่งตกหรือว่าเขายังไงพี่ยอดผม
ศพที่แจ้งวันนั้นเป็นศพที่เสียชีวิตแบบลอยน้ำแล้วถ้าเผื่อคนตกน้ำจมไปใหม่ๆเนี่ยจะจมหายไป
ยอดโอเค ใช่ไหมครับ อ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถึงจะโผล่ขึ้นมา
โห
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาแค่ผิวน้ำอย่างนี้เองนะครับพอมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะลอยเริ่มขึ้นมาทั้งตัวแล้วก็ยังไม่ยังไม่เหนือผิวน้ำนะครับ
เห็นไหมเนี่ย ไม่ครับพี่ยอด
พอสี่สิบแปดชั่วโมงไปแล้วนั่นแหละก็ถึงจะเริ่มดันเริ่มอืดขึ้นมาเหนือผิวน้ำแต่สภาพศพวันนั้นเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วประมาณสัก
อ่า โอเค
สองสาม วันแล้ว
ครับ
ผมจำติดตาเลยคือผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กับลูกน้องนะครับนั่งกินก๋วยเตี๋ยวพอรับแจ้งก็ตอบวิทยุว่าทราบให้อาสาสมัครใกล้เคียงไปตรวจสอบก่อนผมจะรีบดำเนินการรีบไปสนับสนุนอาสาสมัครที่เขามีมอเตอร์ไซค์เขาก็แจ้งไปตรวจสอบให้ พอไปถึงเขาก็แจ้งว่าตอนนี้เขาอยู่ท่าน้ำจักรวรรดิเขาเขาเห็นแล้วว่าศพยังอยู่กลางแม่น้ำ
ครับพี่ยอด
และยังไหลขึ้นไปทางทิศเหนือเรื่อยๆตอนนี้กำลังจะติดตามผมก็รับทราบว่ามีเหตุจริงก็รีบกินก๋วยเตี๋ยวรีบจ่ายตังค์แล้วก็
อ่า เออ
เดินทางไปสนับสนุนอาสา
ครับ
ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาในเวลากลางคืนเนี่ยเราต้องหา พิกัดที่จะทำงานที่สะดวกผมก็เลยตีรถขึ้นไปดัก ข้างหน้าเลยเพราะเขาบอกว่าศพกำลังไหลไปทางทิศเหนือผมก็ ดิ่งไปที่สะพานพุทธเลยเพราะว่าเพราะว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพุทธมันจะมีสปอตไลท์ใต้สะพานทุกสะพานนะครับ
อ่า อ่าที่สะพานที่เวลาเราลอดเรือจะมีอ่า
มันจะมีถูกต้องครับใต้สะพานมันจะมีสปอตไลท์ส่องลงมาในน้ำผมก็ไปดักข้างหน้าดีกว่าผมก็ยืนฟังวิทยุอยู่อาสาสมัครก็บอกมาเรื่อยๆแล้วไหลมาท่าน้ำราชวงศ์จักรวรรดิไหลขึ้นมา
ครับพี่
พอสักพักเดียวสัก ยี่สิบนาทีได้ก็เจอเห็นศพลอยลงมา
ครับพี่ยอด
อยู่กลางแม่น้ำเลยอืดกำลังอืดเลยมันกำลังจะถึงแสงไฟแล้วนะครับใกล้จะถึงตรงผมก็มีความรู้สึกว่าเราต้องรีบทำงานถ้าไม่งั้น
โอ้ ครับพี่ยอด
ถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวศพมันจะลอยไปไกลก็บอกอาสาบอกน้องว่าไปรีบลงไปเร็วไปนั่นศพอยู่นั่นเลย
จะลอยไปไกล
โอ้ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกล้าลงเลย
ไม่มีใครกล้าอ่า
สมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเรือไม่มีอะไรเหมือนทุกวันนี้นะครับถ้าทุกวันนี้เราขอเรืออะไรมาสนับสนุนได้เลยแต่นุกณตอนนั้นมีความรู้สึกว่าผมคิดว่าถ้าเผื่อเราช้าเนี่ยศพมันจะออกจากแสงสว่างจะทำงานพอบอกไม่มีใครนั่นผมก็ถอดวิทยุถอด
ครับพี่ยอด ทำงานหนัก อย่าบอกนะพี่ยอดกระโดดลงไปเลย
กระโดดลงไปเลยครับว่ายรีบว่ายจ้วงไปเลยครับรีบว่ายไปแล้วก็คือจริงๆแล้วอันนั้นมันเป็น
อืม
เป็นพื้นที่รับผิดชอบของเราแล้วโดยตรงนะครับแล้วก็ศพรู้แล้วว่ามีเหตุจริงเนี่ยใจเราก็เลยมีความรู้สึกเราอยากเอาเขากลับเข้ามาผมก็รีบว่ายไป
อ่าอ่าครับพี่ยอด
ที่ผมจำติดตาเลย ความรู้สึกนั้นก็คือศพเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ
ครับ
ผู้ชายนอนกลางแขนกลางขาอืดใส่กางเกงในสีฟ้าตัวเดียว
โอ้โห
เสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วันเพราะมันอืดลอยขึ้นมาแล้วก็ตัวมันแผลบเลยผมก็เกาะแขนเขาไว้ข้างหนึ่ง
ครับ อืมอืม
พอไปถึงศพปั๊บศพก็ออกห่างจากแสงสว่างพอดีเลย
โอ้โหคือ
ก็มีผมกับศพเนี่ยอยู่ใน
ใน
ในความมืดแล้ว
ในพื้นที่มืดโอเค
ระหว่างที่ผมว่ายอ่ะผมหันมามองโอ้โหมันไกลมากเลยอ่ะ
เออเออ
มันไกลมากจากตลิ่งมันไกลมากแล้วพอไปถึงตรงนั้นปั๊บผมก็เกาะแขนศพเกาะศพไปมือหนึ่งแล้วผมก็พยายามจะว่าย ด้วยด้วยกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวนะครับ
ครับพี่ยอด
และศพเนี่ยมันกางแขนกางขามันเหมือนขวางน้ำครับ
อ่า
มันไม่มีทีท่าจะเข้าเลย
มันก็จะเหมือนจะไหลไปตามอ่าอ่าอ่า
ผมพยายามว่ายแล้วมันไม่มันมันก็ไหลไปเรื่อยๆผมว่าเอาแล้วผมใจหายเพราะว่ามันเริ่มห่างจากจุดน้องๆที่อยู่ริมตลิ่งเนี่ยเขาก็พยายามเดินตามผม
อ่าครับพี่ยอด
เดินตามผมเดินตามศพมาจนสุดตรงตลาด
ครับ
ตรงตลาดสามยอดเขาก็ไปไม่ได้แล้วผมก็ลอยไป
ตรงปากคลอง
ลอยขึ้นไปไกลผมก็ ใจหายผมนึกในใจนะว่ามีอยู่สองอย่าง
ครับ
ปล่อย ปล่อยศพแล้วผมก็ว่ายกลับเข้าฝั่งไหลไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าเกาะศพแล้วไหลไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทีมก็ตามมาอะไรเงี้ย
อ่า อืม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  ตามเขาไปก่อนอ่า
ผมก็เลยมี ตัดสินใจตอนนั้นก็เอา ผมทุกครั้งเวลามีปัญหาผมจะ นึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าผมมาทำงานมีปัญหาพอบอกครูบาอาจารย์เสร็จผมก็มือลูบหน้าอกผมก็มือลูบศพนะบอกว่า
ครับผม
พี่ครับเข้าฝั่งเถอะพี่อยู่ในน้ำมาหลายวันแล้วผมผมมาช่วยพี่ผมไม่มีแรงนะ
โอ้ ครับพี่
ผมก็หลังจากบอกเสร็จผมก็ลองไหว้ใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
ทีนี้ ผมมาขนลุกกับตัวผมเองเพราะว่ามันเหมือนกับ มันจากเดิมที่มันไม่เข้ามันไม่เหมือนไม่มีทีท่าจะเข้าตอนนี้มันมันเหมือนมีคนสี่ห้าคนช่วยกันผลักช่วยกันผลัก
จะบอก โอ้
ผมมีความรู้สึกใจหายนะแล้วก็ ผม อยากจะ ใช้ใช้ด้วยพิสูจน์ด้วยตัวเองผมหยุดไหว้ผมไม่ไหว้เลย
อืมอืมอืม
ศพนั้นมันเข้าแบบ
จริงเหรอพี่ยอด
แล้วมันมันมากกว่านั้นก็คือที่ผมขนลุกหนักก็คือ มัน ลอยไปทางทิศเหนือนะมันเดินไปลอยไปไกลแล้วแล้วน้องๆเนี่ยเดินมาสุดแล้วแต่ แต่ศพเนี่ยมันไหลสวนน้ำกลับมาหา
โอ้
พวกเขาได้อะผมมีความรู้สึกว่า โอ้โหเรื่องนี้ผม
ทวนน้ำกลับมาอีก
ผมไม่กล้าเล่าให้ใครฟังในคืนแรกๆนะจนเหตุการณ์ผ่านไปหลาย
อืม
วันแล้วผมถึงจะมาบอกให้ทุกคนฟังว่า
ครับ
ผมลองกับตัวเองมาแล้วนะอะไรเงี้ยว่าเวลาไปที่เกิดเหตุเนี่ยเราบอกกล่าวกับศพได้เลยและทุกครั้งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าวันนั้นน่ะเราก็สามารถเข้ามาโดยที่หลายคนตบมือให้ผมคิดว่าโอ้โหผมนี่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่า
ค่ะ
มันมีทุกมันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งที่เวลาเราบอกกล่าวกับศพอย่างเวลาไปเก็บศพบนอาคารสูงๆตัวใหญ่ๆแล้วเรายกกันไม่ไหวเรามีคนมาน้อยสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าเราบอกเราพูดว่าหนักมันจะหนักมากเลย
อืมอืมอืม
เราพูดว่าไม่หนักเลยนะพี่ไป มันจะเบาเหมือนกับฝรั่งตัวใหญ่ผมสามารถแบกขึ้นบ่าคนเดียวผมเดินลงมาจากอาคารสูงๆได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์บางบางเหตุการณ์ที่ผมเจอกับตัวเองและมาสอนให้น้องๆรุ่นหลังฟังครับ
บางอย่าง ใช่ ครับผมจริงๆนี่คือจะบอกว่าจริงๆผมฟังดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างครับพี่ยอดมันมันมัน มันคือหน้าที่เนาะ
ครับ
แล้วก็มันคือความเสียสละอย่างหนึ่งนะครับของคนคนหนึ่งที่การที่เรากระโดดลงไปในแม่น้ำนะอย่างหนึ่งเนี่ยโดยโดยคนทั่วไปก่อนเลยพี่ยอด
ครับ
กระโดดลงไปในกลางแม่น้ำคนเดียวอ่ะในเวลากลางคืนอ่ะชีวิตตัวเองยังยังยัง
ซึ่ง ครับถ้าถ้าจริงๆแล้วเรามาพอหลังจากที่เราประสบการณ์เรานั่นมาเนี่ยหลายคนก็ถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยเขาจะว่าด้วยซ้ำว่า
อืม ทำไมทำอย่างนั้นลงไปทำไมทำไมไม่อ่าใช่ไหมพี่ยอด
ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนั้นครับเพราะว่ามาตรฐานความปลอดภัยของการทำงานเนี่ยทำไม่ไหวก็ต้องเรียก
ก็ต้องปล่อยก่อน
ปล่อยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าเป็นมาตรฐานณปัจจุบันนี้นะ
อ่าอ่าครับพี่ยอด
ค่ะ
ในการที่เราไปฝึกอบรมกับเรียนรู้กับอาจารย์
หน่วยงานต่างๆค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเขาจะบอกเลยว่าไม่ให้เราทำอย่างนั้นเลย
อืม
อืม
แต่แต่ณวันนั้นผมมีความรู้สึกว่า หน้าที่ของเราเขตรับผิดชอบเราหลักและเราเห็นเขาลอยมาแล้วเราอยากเอาเขากลับเข้ามาอยากเอาเขากลับมาสู่ญาตินะครับ
อืม เข้าใจ
เวลาไปเก็บศพที่ หาเอกสารไม่เจอเลยผมมีความรู้สึกแบบเหมือนทำยังไงเราอยากให้ ทุกวันนี้ต้องขอบคุณโลกโซเชียลมากๆเลยนะเพราะว่า
โซเชียลอ่าครับพี่ยอด
บางครั้งเราไม่ได้ถ่ายรูปศพให้มันอุจจาระอะไรก็ได้เราสามารถ
อืม บัตรประชาชน
ถ่ายพวกอะไรก็ได้นะครับ
ใช่ไหมพี่ยอดที่มันจะแสดงตัวตน
ถ้าเจอบัตรประชาชนเนี่ยมันมันมันง่ายนะครับถ้าไม่เจอเอกสารบัตรประชาชนมีอะไรก็ตามที่เป็นตำหนิรูปพรรณเนี่ยผมไม่อยากให้ศพศพนั้นน่ะไปถูกฝังโดยเป็นศพไร้ญาติเพราะว่าศพทุกคนเรามีญาตินะครับ
ใช่ไหมครับพี่ยอด ไรญาติใช่ไหม อืมอืม
ค่ะ
และและศพไร้ญาติเนี่ยปีหนึ่งหลายพันศพที่ทำไมคน มนุษย์เราถูกไปฝังอยู่ตามมูลที่ต่างๆไม่มีญาติเป็นพันๆศพได้ยังไงนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาพิธีล้างป่าช้าเห็นไหมครับ
ครับ
เขาจะขุดศพขึ้นมาเป็นพันๆศพมาเผา
อ๋อ
นั่นคือไม่มีไม่มีญาติมา
พิพิธีการล้างป่าช้าพี่ยอดคือเป็นศพที่ไม่มีญาติอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับเขาจะเก็บเอาไว้จนกว่า
ใช่
อ่ามีกำหนดแล้วแต่อย่างศพที่เราเก็บจากจุดเกิดเหตุไปเนี่ย พอตรวจสอบแล้วไม่พบเอกสารเนี่ยเราจะต้องหาวิธีที่จะติดต่อญาติแล้วศพจากจุดเกิดเหตุจะส่งไปที่นิติเวชไปใส่ตู้เย็น
ครับ
ให้หมอผ่าพรุ่งนี้ผ่าเสร็จเขาจะแช่ตู้เย็นเอาไว้ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
ครับ
จากนั้นก็จะเอาศพเนี้ยไปฝังตามสุสานต่างๆฝังแล้วก็จะมีเบอร์หลุมเบอร์
อ่า
อ่าเอกระบุอะไรไว้นะครับรอญาติมามารับอีกประมาณปีหนึ่งสองปีแต่ตอนนี้กำหนดกฎหมายก็แล้วแต่บางทีก็สามปีบ้างอะไรบ้างก็แต่เวลาที่เขาขุดล้างป่าช้าเนี่ยผมเห็นศพเป็นพันพันศพไม่มีญาติมารับไปบำเพ็ญกุศล
ระบุที่อยู่ใหม่ของเขา อันนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยอดเนี่ยไม่ได้ทำงานด้วยหน้าที่นะถ้าถามความรู้สึกผมนะครับในมุมมองของของความรู้สึกผมเนี่ยจริงๆที่พี่ยอดกระโดดลงไปเนี่ยไม่ได้กระโดดด้วยหน้าที่แล้ว
ครับ ครับ
มันลงไปด้วยใจแล้วครับใจของของของการที่อยากจะช่วยเหลือจริงๆคนเรานะครับสามารถจะช่วยเหลือ
นี่
แม้กระทั่งคนมีชีวิตหรือคนไม่มีชีวิตเขาก็
ครับ ผมเชื่อว่า
ยังรอให้เราช่วยเหลือเนาะ
มนุษย์มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกแบบนี้แบบผมเนี่ยอยู่กับตัวทุกคนเลย
อืม ครับ
วันแรกที่ผมเข้ามาทำงานมูลนิธิเนี่ยผมขอเล่าอีกเรื่องนึงนะ
ได้เลยครับพี่ยอด
วันแรกที่ผมเข้ามาในวงการมูลนิธินี่คือสมัยตอนผมวัยรุ่นสิบห้า สิบหกเนี่ยผมเป็นรถซิ่งรถแว้นเลย
อืม
ผมไม่เคยนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเลยสักวันเดียวจะจับกลุ่มกับเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์และยิ่งวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยผมจะไปดื่มเหล้าด้วยแล้วก็ไปบิดมอเตอร์ไซค์ซิ่งกันจนสว่างแต่วันนั้นผม
ครับ
ผมเรียกว่าเป็นวันวันเปลี่ยนชีวิต
ครับ
คือคืนวันนั้นอะหลังตีสองเราไปกินและคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์เสาร์ด้วย
อ่า
ผมไปดื่มกับเพื่อนเสร็จร้านปิดตีสองกว่าๆแล้วตีสองตีสามผมก็ออกมาซิ่งกันต่อแต่เพื่อนมีธุระมีความจำเป็นที่จะต้องเดี๋ยวต้องไปทำธุระให้แม่ต้องไปนู่นมีผมอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆผมว่าโอ้เซ็งอ่ะยังไม่อยากยังไม่อยากกลับบ้านเลยทั้งนั้นแล้วมันตึงๆกำลังสนุกเลยขับไปถนนเส้นหนึ่งก็เจอรถเก๋งคันหนึ่งจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางถนน
อืม ครับ
ผมไปถึงจุดเกิดเหตุก็ไปพบคือมอเตอร์ไซค์คุณลุงชนกับรถเก๋ง
อ่า
คุณลุงนอนพังงาบพังงาบอยู่กลางถนนนะครับเลือดออกปากพอผมจอดรถลงไปก็ บอกพี่ครับทำไมไม่เอาเขาไปส่งโรงพยาบาลผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ในรถอยู่เลยอะ
ตกใจไหมพี่ยอด
ตกใจไม่กล้าลงรถนะครับพอเห็นผมมาเขาก็ลงน้องน้องช่วยพี่หน่อยนะเขาก็ลงรถมาลงมาผมบอกพี่รีบเปิดประตูเร็วเอาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ครับอืม
ผมมองคือมองรถอะไม่มีรถผ่านเลยสักคันเดียวตอนนั้น
ครับพี่ยอด
ก็เลยบอกให้เขาเปิดประตูรถเก๋งเขาหลังรถเดี๋ยวผมช่วยก็ผมก็ช่วยเขาอุ้มเอาเขาไปส่ง ให้ในเบาะหลัง
อืม
พอเอาเข้าเบาะหลังแบบพี่รีบเร็วเขาจะตายอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นกรี๊ดใหญ่เลย
ค่ะ
เขาบอกจะตายอยู่แล้วเขากรี๊ดพี่น้องพี่ขับรถไม่ได้แล้วผมบอกแล้วทำยังไงผมมองไปอีกทีคือไม่มีรถผ่านมาเลยอะทำยังไงอะก็ มาพี่เดี๋ยวผมไปส่งให้ผมก็ขึ้นนั่งให้เขานั่งสายมาแล้วเข้าเกียร์ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกผมก็
อืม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 
กระตุกกระตุกกระตุกรถไป
อืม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 ครับพี่ยอด
ไปส่งด้วยความที่เราคิดว่าช้าไม่ได้
อ่า
นะมันไม่เหมือนกันกับเมื่อก่อนนี้หลายคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบางคนบอกว่าทำไมไม่โทรศัพท์ตอนเมื่อก่อนในอดีตไม่มีโทรศัพท์มือถือครับ
โอ้โห ถูกต้องเมื่อเมื่อก่อนมันไม่มีจริงพี่ยอดใช่ครับ
ไม่มีโทรศัพท์มือถือสามสิบกว่าปีที่แล้วครับผม ผมก็ขับรถเก๋งครั้งแรกในชีวิตที่กระตุกกระตุกจากเนี่ยไปโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยไปส่ง
อ่า
ไปส่งคนไข้แล้วก็รอ รอให้เขาเสร็จธุระเพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นต้องขับไปส่งผมที่ที่มอเตอร์ที่เกิดเหตุที่มอเตอร์ไซค์รอจน
ที่มอเตอร์ไซค์ไว้
โรงพยาบาลเนี่ยติดต่อญาติของคุณลุงคนนั้นได้เขาก็มากันทั้งบ้านเลย
อืม
มาผู้หญิงคนนั้นก็แนะนำว่าเขาเป็นคนชนกับลุงเองแต่น้องคนนี้คือพลเมืองดีที่มาช่วยทั้งครอบครัวเดินมาหาผมแล้วก็ยกมือไหว้ผมมีความรู้สึก
อืมอืมอืม โอ้ มันภูมิใจไหมพี่
โอ้หัวใจมันพองโตมากเลยและมีความรู้สึกว่าตอนที่ผมเอาถึงโรงพยาบาลแล้วผมเห็นภาพติดตาก็คือเวรเปรย์เขาเข็นรถมาเอาลุงขึ้นไปอยู่เนี่ยแล้ว
ใช่ไหมครับ
เข้าไปในห้องฉุกเฉินถึงหมอเนี่ยผมว่ามันเป็น โอกาสรอดมันคือนี่แหละครับผมว่าชีวิตคนมันมันคือตรงนี้เลยถ้าถึงคราวที่หัวเลี้ยวหัวต่อว่าเขาจะตายหรือจะเป็นเนี่ย
ครับ
ผมว่าประตูทางเข้าโรงพยาบาลนี่คือหัวเลี้ยวหัวต่อของความเป็นความตาย
เข้าใจเลย
วันนั้นก็เลยมีความรู้สึกความรู้สึกอิ่มใจที่หลายคนมาขอบคุณผมว่ามีความรู้สึกมนุษย์ทุกคนมีมีสิ่งนี้อยู่ในตัวครับผมเชื่อแต่มันอยู่ที่ว่าโอกาสไหนที่เราจะเอาอันนั้นออกมาครับ
ครับ เราจะได้แสดงออกมาใช่จริงๆทุกคนเหมือนที่พี่ยอดพูดนะครับ
ครับ
จริงๆเราเนี่ยเป็นฮีโร่ได้เสมอนะครับพี่ยอดเนี่ยคือหนึ่งในฮีโร่ที่ที่ทำในการช่วยชีวิตคนอื่น
ครับ ทุกคน ทุกคนเป็นอย่างนี้ได้เลยครับ
นะครับ
อยู่ที่ สถานการณ์หรือโอกาสไหนที่เราจะเอาความความมีน้ำใจหรือมีไมตรีอันนี้ไปไปช่วยทุกทุกไม่ว่าจะเป็นเล็กเป็นใหญ่เลยนะครับผมบอกได้เลย
เราก็ต้องได้ช่วยเหลือเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ได้ครับคราวนี้นะครับอยากให้พี่ยอดเนี่ยวันนี้มาคุยกับเราหลายเรื่องเลยนะครับก็ให้ให้ให้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้เล่าประสบการณ์ที่ชวนขนหัวลุกด้วยนะครับคราวนี้อยากให้พี่ยอดเนี่ยได้ฝากนิดนึงได้ไหมครับอยากให้พี่ยอดได้ฝากถึงช่วงของผมเนี่ยในช่วงของการเปิดบุญเนาะพี่ยอดการเปิดบุญเนี่ยคือเราอยากให้พี่ยอดนะครับได้เปิดช่องทางในการที่จะทำให้คนหรือคนดูแขกของเราอะครับมาทำบุญบริจาคหรือไปช่วยเหลือในมูลนิธิไหนๆที่พี่ยอดอยากจะฝากขอพี่ยอดเชิญฝากได้เลยครับ
ครับ ครับขอบคุณนะครับก็ กราบขอบพระคุณเลยนะครับรายการมูลนิธิร่วมกตัญญูเรานะครับไม่มี นโยบายให้ เจ้าหน้าที่เหลือสาไปถือกล่องเรี่ยไรที่ไหนเด็ดขาดเลยแล้วก็อยากกราบวิงวอนประชาชนว่าถ้ามีจิตศรัทธาให้ไปบริจาคได้ที่
อืม
ที่ทำการของมูลนิธิร่วมกตัญญูทั้งสามสาขานะครับก็จะมีที่สามย่านคือตรงวัดหัวลำโพง
ครับ ครับ ครับผม
ที่บางพลีถนนกิ่งแก้วแล้วก็ที่กล้วยน้ำไทยคืออาคารของมูลนิธิร่วมกตัญญูทั้งสามสาขาเนี่ยจะเปิด
ครับ
รอประชาชนที่ไปบริจาคที่นั่นโดยเราจะไม่มีไปถือกล่องเรี่ยไรที่ไหนเลยหรือสะดวกก็เข้าไปที่ Facebook ของเพจ Facebook ของมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยตรงนะครับเข้าไปทัก หลังเพจได้เลยว่ามีสิ่งของจะบริจาคหรืออะไรถ้าไม่สะดวกจะให้เราไปรับอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ
ได้
ของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เลยครับ
ได้เลยครับพี่ยอดวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ยอดมากๆเลยนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้เล่าเรื่องในตอนไซเรนหลอนให้เราได้ฟังนะครับพร้อมทั้งได้ฝากเรื่องของการทำบุญดีๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนเวลาพี่ยอดแค่นี้เนอะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้าให้พี่ยอดได้มาแชร์ประสบการณ์ใหม่
ด้วยความ ด้วยความเต็มใจเลยนะครับ
ได้ขอบพระคุณพี่ยอดนะคร
ขอบคุณครับผัมสวัสดี
บขอบคุณครับสวัสดีครับ และจบไปเรียบร้อยนะครับกับประสบการณ์สุดหลอนแบบฉบับของคุณยอดนะครับที่วันนี้มาแชร์ให้เรานะครับ วันนี้เนี่ยเราคุยถึงเรื่องไซเรนหลอนเนาะเราคุยถึงเรื่องของของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับทำให้สิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงโรงศพ
ใช่
คุณเคยเห็นไหมโลงศพเนี่ยเขาต้องไปใส่อะไร
ลงศพ
เขาต้องไปใส่อะไรจริงๆแล้วอะ
จริงๆก็ต้องใส่ศพสิคะ
ถูกไหมครับแต่คุณเคยเห็นไหมครับ
ใช่
คนเป็นๆน่ะไปนอนอยู่ในโลงศพ เคยได้ยินหรือเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหม
บ้านดิฉันไปทั้งครอบครัวเลย
อ้าวแหละเพราะฉะนั้น อี พี ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือการทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายหลายๆท่านคงอาจอยากจะรู้แล้วแหละว่า
ค่ะ
คุณไปทำแล้วได้อะไรทำทำไมแล้วทำไมต้องไปทำแล้วคนปกติทำได้ไหมอันเนี้ยเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราจะมาเล่าให้ฟังถึงการทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายครับ
ค่ะฝากประสบการณ์นะคะขนหัวลุกนะคะกับพวกเราได้นะคะและอย่าลืมติดตามนะคะทุกช่องทางนะคะกับ Spark Update ค่ะ
ครับผมแล้วพบกับเราใน อี พี ถัดไปนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ครับครับ